หมดสภาพเซ็กซี่สตาร์ ใหม่สุคนธวาแจงคนว่างก ลั่นเงินซื้อความรักไม่ได้ สามีร้อยล้านโผล่คอมเมนต์หวานซักผ้ายังสวย ใหม่สุคนธวา เซ็กซี่สตาร์ทิ้งความเซ็กซี่ เลี้ยงลูกชายเองทำเองทุกอย่าง ซาบซึ้งถึงความเป็นแม่ เพราะตัวเองไม่มีแม่ทำอะไรแบบนี้ให้เลยตั้งแต่อายุ สาม เดือน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพนั่งซักผ้า น้องชินะลูกชายพร้อมทั้งเผยด้วยว่า หมดสภาพสาวเซ็กซี่เลย กายหยาบของจริงตอนเลี้ยงลูกอ่อน หลายคนถามว่าทำไมไม่ใช้เครื่อง คือ หนึ่ง ผ้ามันจะพังจ้า เสื้อผ้าแพงๆดีๆ จะได้ใช้ได้นาน สอง มันมีแบคทีเรียสะสมเก่าที่เราเคยซักๆไปตั้งนาน เสื้อผ้ากางเกงชั้นในถุงเท้า มันจะมาเกาะผ้าลูกได้จ้า และจะสกปรก เพราะลูกก็ป่วยอยู่ สาม เราอยากทำด้วยมือของเราเอง เพราะมันคือความรักการใส่ใจ การทนุถนอม การดูแลเขาทุกขั้นตอน เราจะพูดได้เต็มปากว่าเราเลี้ยงลูกและทำให้ลูกเองทุกขั้นตอน บางคนหาว่างกจัง ทำไมไม่จ้าง เออ คือมีเงินจ้างเดือนละเป็นสิบคนค่ะ มีปัญญา แต่เงินซื้อความรักที่มีต่อลูกด้วยการกระทำที่แม่ทำเองไม่ได้ โอเคนะคะ ชาวเน็ต ผู้แนะนำและอยากรู้เรื่องชาวบ้านไปซะทุกอย่างแม่ใหม่คิดว่าลูกจะสัมผัสได้ค่ะว่าแม่ทำอะไรให้เขาไปบ้าง มันเป็นสิ่งเล็กๆที่เหนื่อยนะ แต่เราผ่านมันมาแล้ว เราไม่มีแม่คอยทำอะไรแบบนี้ให้เราเลยตั้งแต่เราอายุ สาม เดือน มันขาดมากๆ ทุกๆอย่างที่เราทำไปถ่ายทอดไปทั้งหมด คือเราสะท้อนตัวเราว่าเราไม่เคยได้รับอะค่ะ เราเลยจะไม่ให้ลูกรู้สึกขาดเหมือนเราอะอะไรที่มีความสุขเหนื่อยแค่ไหนมันก็ไม่เหนื่อย อะไรไม่มีความสุขทำนิดเดียวมันก็เหนื่อย เชื่อสิ อยากเลี้ยงเองต้องไม่บ่นว่าเหนื่อย เพราะจะไม่มีใครฟังเรา รวมทั้งชาวเน็ตและแม่ๆในโลกโซเชียลก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด